สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวนะคะ คลิปที่2เราออกไปดูข่าว เรื่องราวบ้านเมืองกันบ้างนะคะ เป็นอะไรที่ดิฉันกังวลใจตั้งแต่เมื่อคืนว่าในขณะที่เรานอนรับเมืองไทยจะเกิดอะไรขึ้นไหม ก็ยังสู้รบกันในวันที่3ดิฉันคาดเดาว่าจริงๆน่าจะได้หยุด แต่ก็ไม่หยุดนะคะกับทวี ยกระดับการสู้รบขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะใน จะว่าล่าสุดคงไม่ใช่แล้วนะเมืองไทยก็คงได้อ่านกันไปแล้วแต่ฉันมาสรุปนิดนึงนะคะในช่วงนี้เนี่ยก็ ราชนาวีของเราก็ออกปฏิบัติการแล้วนะคะ ยุทธการตราดพิฆาตไพรี เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานมีข่าวมาว่าเราเห็นที่เกาะกงเนี่ยมีการขุดสนามเพาะขุดอะไรไว้เหมือนเตรียมตั้งฐานยิงนะคะแล้วก็เอาอุปกรณ์เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ไปตั้งซึ่งทำให้ทางตราดและจันทบุรีประกาศกฎอัยการศึกการประกาศกฎอัยการศึกในบางพื้นที่ประโยชน์คืออะไรรู้ไหมคะ ประโยชน์ก็คือว่าไม่ต้องรอคำสั่งใครทหารสั่งได้เอง กฎอัยการศึกประกาศเมื่อไหร่ก็คือทหารจัดเลยคิดว่าอะไรที่จำเป็นต้องทำเพื่ออธิปไตยเพื่อปกป้องคนไทยจัดได้เลยไม่ต้องไปรอคำสั่งไม่ต้องไปรออะไรยังไงคนที่อยู่ตรงนั้นคนที่เป็นหัวหน้าตรงนั้นจัดได้เลย เพราะฉะนั้นพอเช้ามืดเนี่ยก็เริ่มมีทั้งพระทั้งคนขายของก็คือมาเล่าว่าเห็นลูกไฟเห็นอะไรยิงกัน ยิงข้ามมาเปี้ยวเป้าโป้งป้างอะไรทั้งหลายนะคะทหารเรือของเราก็ เอาเรือออกทันทีเอาเรือรบออกแล้วก็มีการผลักดัน ให้พวกเขมรเนี่ยต้องหยุดยิงแล้วก็ล่าถอยไปนะคะตามภาพที่3ขณะนี้ก็ยังมีหลายช่องที่ยังรายงานสดจากที่เมืองตราดอยู่นะคะว่ายุทธการตราดพิฆาตไพรีของราชนาวีไทยนั้นประสบความสำเร็จสามารถจะผลักดันให้เขมรต้องหยุดได้นะคะคือตอนนี้เราต้องเรียกว่ากางปีก เรียกว่ากางปีกเต็มสตรีมแล้วคือทั้งแทบจะทุกเหล่าทัพเราจะไม่นับถึงตำรวจนะคะคือตำรวจเป็นทัพหนึ่งแต่ตำรวจนี่ดูแลอยู่ภายในประเทศนะคะทัพบกทัพเรือแล้วก็อากาศตอนนี้เต็มที่กันหมดแล้วนะคะ มันมี ข้อน่าเสียดายที่หลายคน พยายามจะบอกว่าทำไมเราไม่ไปลุยมันก่อนทั้งที่รู้ว่ามันเตรียม นี่คือสิ่งที่คุณจักรภพเพ็ญแขพยายามจะบอกว่าในเวทีโลกนะคะ เรา ต้องรักษาเหมือนกับ คนสุภาพคนผู้ดีที่ต้องเคารพกฎหมาย ในขณะที่เขมรมันเป็นผู้ร้ายมันไม่เคารพกฎหมายแล้วค่ะ แต่มันกำลังจะยั่วยุคือการถ่ายภาพเอาไว้เห็นว่าเอ้ยไอ้ไทย นี่กูจะไปล่อทางอื่นแล้วนะกูไปเตรียมทางนู้นทางนี้แล้วนะ มึงมีปัญญายิงกูก่อนไหม สมมุตินะคะทางตราดทางจันทบุรีอะไรพวกเนี้ยทางแถบทางด้านล่างเนี่ย เขายังไม่ยิงเราแต่เราเห็นว่าเขาเตรียมแล้วเรายิงก่อนใครผิดไทยผิดค่ะ ไทยผิดตรงนี้ยังไม่ยิงมึงยิงกูก่อนทำไมคนกลายเป็นคนที่ต้องเคารพกฎเป็นคนผิดนะคะในขณะที่คนไม่เคารพกฎอย่างเขมรทำอะไรก็ไม่ผิดนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องทำทั้งทางการทหาร กับทางการทูตควบคู่กันไปมันก็ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าดิฉันจะ ประนามไหมไม่ถึงขั้นประนามหรอกค่ะจะติติงหรือมองว่าไอ้ตรงจุดที่ห่วยตรงนี้มันอยู่ที่ไหนข่าวสารของเราค่ะข่าวสารแบบเป็นทางการนะคะ เขมรใช้ข่าวสารแบบอะไร TikTok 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 แล้วโพสต์แล้วอะไรยังไงแต่เราทำไมไม่ทำการโปรโมทคือยืนยาว ใครได้รับข่าวสารอะไรมาให้มันออกจากปากจากทางการออกมาไวๆยิงยาวตั้งอยู่เลยตรงไหนก็ได้นะคะในส่วนของราชการ ประกาศออกมาตลอดทุกช็อตว่าเราเห็นการเตรียมพร้อมเราเตรียมตั้งรับอย่างนี้อย่างนี้ชาวบ้านถอยมา คือ ข้าราชการไทยตอนนี้นะคะรัฐบาลไทยตอนนี้จะต้องทำตัวเป็น ตัวโปรโมท การทำงานของทหารนะคะ เขาใช้ทุกส่วนทหารโปรโมททหารของเขมรโปรโมทตัวเองยิงไปสูบไปเล่น TikTok ไป ถ่ายคลิปไปอะไรอย่างนี้ไปบรรยายสถานการณ์เองเขา เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเหมือนอย่างที่คุณบอกว่าคืออย่าไปอยู่ตรงนั้นอย่าไปถวายชีวิตเพื่อฮุนเซนที่ฉันคิดว่าทหารเขาไม่ได้ถวายชีวิตอะไรเพื่อฮุนเซนหรอกค่ะแต่เขา ถูก กล่อมมาแบบนั้นเขาถูกล้างสมองมาแบบนั้นว่าตรงนี้เป็นของเขาก็ถูกล้างสมองมาตั้งแต่เด็กๆคนเขมรถูกล้างมาในระบบการศึกษาในระบบ อะไรทุกอย่าง ให้นึกถึง คนไทยถูกล้างสมองเรื่องคอมมิวนิสต์ไม่ต่างกันค่ะ เขมรก็ใช้วิธีนี้ล้างสมองประชาชนเขาแล้วมันเป็นซึมมาเป็นเวลานาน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 เพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าเขารบเพื่อประเทศชาติเขานั่นแหละนะคะ ทีนี้ไทยเนี่ยจะต้องทำอย่างไรถ้าเราจะเป็นพระเอกด้วยเราต้องเคารพกฎหมายและเราก็ต้อง ลั่นหมัดให้ตรง จะไปเหวี่ยงหมัดเป็นมวยวัดสเปะสปะอย่างนี้ไม่ได้จะต้องทำอย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา จะต้องเป็นพระเอก แล้วก็ต้องสู้ด้วย สมองมันต้องไวค่ะ แต่สมองของไทยไวไหมตอนนี้นะคะสมองของไทยไม่ไวเลยแล้วก็บอกตรงๆนะคะดิฉันปกติไม่อะไรกับทักษิณมากแต่บอกเลยว่าทักษิณนี่ส้นตีน นักข่าวยังจะต้องไปสนใจกับทักษิณลงพื้นที่มึงจะลงพื้นที่ไปทำไมทักษิณมึงเป็นเหี้ยอะไรอันนี้พูดตรงๆคุณเป็นเหี้ยอะไรกับมันสมองของประเทศไทยคุณไม่เกี่ยวอะไรเลยแล้วการที่คุณออกมาโพสต์ว่าเดี๋ยวจะให้ทหารไทยคุณไม่มีสิทธิ์ไปสั่งกองทัพไทย จะให้ทหารไทยไปสั่งสอนฮุนเซน คุณเป็นนักเลงมาจากไหน คุณเป็นนักเลงมาจากไหนมาพูดแบบนี้ฮุนเซนก็ได้ทีเอาไปฟ้องนี่เห็นไหมทักษิณแต่ทักษิณไม่ได้เป็นเหี้ยเป็นหาอะไรเลยกับประเทศไทยเป็นนักโทษค่ะเป็นคนที่จะต้องถูกชำระความ เพราะฉะนั้นทักษิณ หยุด คุณทำน้องทำลูกคุณชิบหายมา2 คนแล้วเนี่ยนะ ไม่ต้องเสือก นี่ประเทศไทยเรามีรัฐบาลเรามีคน เรามีเจ้าหน้าที่มีข้าราชการดูแลคุณเป็นใคร เพราะฉะนั้นหยุด ออกมาอวดว่าเดี๋ยวจะให้ทหารทหารไม่ใช่ขี้ข้าคุณทักษิณนี่ดิฉันพูดตรงๆ FC คนไหนรักทักษิณ โปรเสื้อแดงเรื่องของคุณค่ะแต่ฉันมองว่าการที่ทักษิณไปเขียนโพสต์เล่น บทเดียวกันกับฮุนเซนไม่ใช่เรื่องถูกต้อง เรากำลังต่อสู้กันเพื่ออธิปไตย เขาเขมรก็ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเขาเขาคิดว่าตรงนี้เป็นดินแดนเขาเราก็ต่อสู้ว่านี่มันดินแดนเราอย่าล้ำเข้ามา อย่าทำร้ายประชาชนไทยคุณไม่มีสิทธิ์มาทำลาย สิ่งของบ้านเมืองแล้วก็ทำลายชีพทำลายชีวิตของประชาชนไทย แต่ไอคนที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้นำสองคนทำอะไรเล่น TikTok เขียนโพสต์ มึงบ้ากันหรือเปล่า มึงบ้ากันหรือเปล่าคะ คุณเอาอำนาจอะไรมาบอกก็จะให้ทหารไทยไปสั่งสอนฮุนเซน มันยิ่งเข้าทางฮุนเซนมันเหมือนกับว่ารู้กันกับฮุนเซนให้ฮุนเซนไปฟ้องให้เขมรไปฟ้องดูสิเนี่ยนะไทยจะรังแกไทยมุ่งหมายชีวิตฉันไทย มันยิ่งไปกันใหญ่ อย่างที่ฉันเคยพูดว่า เราต้องส่งการ์ดไปอารักขาฮุนเซนไหมเพราะถ้าฮุนเซนหกล้มหัวถอกไปแล้วก็ เดี๋ยวจะหาว่าเราลอบสังหาร แล้วทักษิณมาพูดอย่างนี้ถูกต้องเหรอคะ แกจะตายห่าแล้วคิดหน่อย นะ นี่เป็นเรื่องของประเทศชาติไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างคุณกับฮุนเซนแยกให้ออก คุณไม่ใช่ประเทศไทย คุณเป็นคนไทยคนหนึ่งมีหน้าที่รักชาติ ไม่ได้มีหน้าที่มองว่า ประเทศไทยเป็นของเล่นที่คุณจะเอาไปต่อรองกับใครก็ได้ หยุดค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเอกสารราชการดิฉันไม่แน่ใจว่าของเขมรหรือของลาวนะคะแต่ไม่ใช่ของไทยแน่นอนดิฉันซูมไปแล้วก็ยังอ่านไม่ออกแต่มีข่าวแจ้งว่ามี คือเดี๋ยวติงคนอ่านข่าวนิดนึงเขาบอกว่ามีปืนใหญ่10กระบอกไปตกที่ลาว ไม่ใช่นะคะน่าจะเป็นลูกปืนใหญ่10ลูกไปตกที่ลาวคือมีการยิงพอเขมรระดมยิงเนี่ยมันมีปืนลูกปืนใหญ่ ไปกระสุนมีกระสุนไปตกที่ลาวแล้วก็โดนประชาชนโดนบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ มันมีจุดที่เป็น ชายแดนของ3ประเทศอยู่ไทยลาวเขมรนั่นดูเหมือนเขาจะเรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตนะคะก็จะเป็นช่วงสามเหลี่ยมมรกตไอ้ตรงนั้นแหละที่น่าจะมีปัญหากันตอนนี้ก็ต้องรอความคืบหน้านะคะ จากดูจากเอกสารอันนี้มันน่าจะเป็นอาจจะเป็นทางลาวแจ้งออกมานะคะก็เราก็เลยเห็นแฮชแท็กทางไทยหลายๆคนชวนลาวมาตีด้วยอย่าไปชวนเขามาตีเลยค่ะนะก็ เขาก็ลำบากอยู่แล้ว แต่ตรงนี้นะคะ ดิฉันมองว่า ถ้าเราจะชวนลาวคือชวนลาวไปช่วยกันฟ้อง UN จะได้จะงดงามกว่าไปชวนเขามาตีอย่าให้เขามาลงสงครามด้วยเลยเขาก็ลำบากอยู่แล้วนะคะแต่เขาสามารถเอกสารของเขาฉบับนี้ไทยสามารถใช้เป็นพยานหรือขอแรงลาวว่าส่งเรื่องเข้า UN ด้วยว่าเฮ้ยมาลบกันแล้วเนี่ยกูไม่ได้ลบกับใครแต่กูโดนไปด้วยเอาไงดีช่วยมาหยุดได้ไหมอะไรได้ไหมมันจะเป็นประโยชน์มากกว่าค่ะ ค่ะในจุดของภูมะเขือนะคะดิฉันไม่รู้ว่า เขมรมันลุกเอาภูมะเขือไปได้แล้วแล้วเราไปตีเอากลับหรือยังไงแต่ภูมะเขือเป็นของเราอยู่แล้วปักธงชาติไทยอยู่แล้วนะคะแต่เป็นสัญญาณที่บอกว่าการรบที่ภูมะเขือเป็นจุดที่อยู่ใกล้เขาพระวิหารที่สุดและเป็นจุดที่เขมรเนี่ยเอาไป ร้องเราว่าเราเนี่ย ยิงจะทำร้ายเขมรแต่ปรากฏว่าไปโดนเอาเขาพระวิหารมีอะไรต้อง ผุพังจริงๆเขาพระวิหารตั้งแต่เป็นของเขมรเขาก็ไม่ค่อยได้ดูแลกลายเป็นอะไรที่มันปรักหักพังไปนะคะ แต่เขมรก็เอาไปร้องจนได้ว่าไทยเรายิงก่อนแล้วไปยิงถูกเขาพระวิหารอย่างงู้นอย่างนี้คิดจะบุกเอาเขาพระวิหารคืนแนวรบมันอยู่ที่ภูมะเขือที่ห่างมา2 กิโลเมตรแต่เป็นจุดที่ใกล้อันนี้จริงค่ะแต่ถ้าดูลักษณะการ ยิงของไทยเนี่ยเราจะ ใช้ ลักษณะนำวิถีคือมีพิกัด นะคะ มีการใช้ลูกปลาย อย่างเหมือนปืนลูกซองที่เป็นลูกปลายคือมันนั่นพิกัดไม่ได้มีบ้างแต่ จำกัดจริงๆการใช้ลูกปลายดิฉันคิดว่าใช้ในจุดที่ตรงนี้เป็นแหล่งทหาร มีตรงนี้แล้วก็เอาลูกปลายไปตรงจุดที่เป็นแหล่งทหารนะคะแต่ไม่มียิงลูกปลายไปทั่วอันนี้ของเราไม่มีเพราะฉะนั้นภูมะเขือแนวรบที่ภูมะเขือน่าจะวางใจได้แล้วว่าเรา ควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ สองภาพนี้นะคะภาพแรกที่แน่ๆเป็นแถวภูผีว่ามีการ ทำลายฐานทหารของเขมรแล้วก็ประมาณการว่าเสียชีวิตทหารเขมรนะคะประมาณสัก100ชีวิตได้นะคะส่วนภาพที่2ก็มีการบอกว่ามีการเอา F16 ไปทำลายทหารเขมรแล้วก็คาดการณ์ว่าเสียชีวิต100ศพดิฉันก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นแถวภูผีอะไรนี่เองแต่ว่าเพื่อที่จะบอกว่าตอนนี้ทั้งบก น้ำอากาศเราเต็มที่แล้วค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนี่ก็เป็นสรุปการประชุม UNSC เช้านี้นะคะว่าทางทูตของเรา ตัวแทนของเราที่ไปได้ ไปแถลงอะไรบ้างไปแจ้งอะไรบ้างนะคะก็ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะไอเนี่ย การประชุมเนี่ยเอาพูดง่ายๆมันเป็นเสือกระดาษค่ะ นะคะ มันเป็นเสือกระดาษแต่ทำไมเราต้องไปเซ่นไหว้เสือกระดาษ มันเป็นกฎระเบียบที่วางไว้ถ้าเราอยากจะเป็นพระเอก เราต้องชกมือหนึ่ง แล้วก็ไหว้มือหนึ่งด้วย มันต้องเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ แต่ถามว่า อันแรกเลยในเบื้องต้นเนี่ยเขาจะลงมติอะไรไหมเขาไม่ลงมติหรอกค่ะแต่เขาไปรับรู้มันก็เป็นขั้นตอนที่เราต้องทำจากนั้นพอถึงจุดหนึ่ง เราก็อาจจะบอกว่ากูทำทุกอย่างแล้วนะคะ เหมือนกับที่ เขมรไปฟ้องศาลโลกแล้วศาลโลกก็บอกว่ามึงไปทำทุกอย่างก่อนเนี่ยนะมันมี MOU ระหว่างมึงกับไทยอยู่ในมึงไปทำกันก่อนทำให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกกู ไทยเราก็อาจจะต้องใช้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยว่ากูก็ทำแล้วนะ คะกฎระเบียบสากลว่าอย่างนี้งี้กูทำหมดแล้วพอทำหมดแล้วมันยังไม่หยุดทีนี้กูลุยแหละ อันนี้จะเป็นความชอบธรรมอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นความชอบธรรมอีกแบบหนึ่ง แต่ที่แน่ๆ มันจะไม่มีการ ลงมติหรืออาจจะมีแค่คำพูด คือสรุปดิฉันมองว่า UNSC อาจจะพูดแค่ว่าสองประเทศควรจะหยุดยิงด้วยกันทั้งคู่ต่างคนก็ในเมื่อต่างคนต่างขอให้หยุดยิงก็หยุดสินะคะแต่นี่ปัญหาตรงนี้มันอยู่เนี่ยที่เมื่อวานนี้ดิฉันเดือดคุณจักรภพ พูดอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าเราเอา F16 ไป F16 มี2ขยักขยักแรกเนี่ยเราไปล่อเขาก่อนหนึ่งนะคะอันที่สองก็คือที่ดิฉันโกรธรัฐบาลก็ตรงที่ว่ามึงไปบุดหัวทำเหี้ยอะไรกันอยู่ว่าช้าชิบหาย ปล่อยให้ฮุนมาเนตปล่อยข่าวออกไปก่อนว่ามีการคุยกับทาง กลุ่มองค์กรหลักของทาง อาเซียนแล้วนะคะก็มีการคุยกัน แล้วก็บอกว่าต่างคนต่างนัดกันและหยุดยิงแล้วนะคะการหยุดยิงเนี่ยก็ตั้งแต่ ในวันแรกที่การหยุดยิงคุยกันตั้งแต่ในวันแรกที่มีการยิงกันนี่นะคะแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนของวันเนี้ยของวันแรกนี่นะคะ น่าจะเป็นวันที่24เที่ยงคืนเป้ง24ทุกคนจะหยุด แต่ฮุนมาเนตบอกว่าอยู่ไม่อยู่พี่ไทยก็โทรไปบอกท่านประธานบอกว่าเอ้ยขอเลื่อนหน่อยนะยังไม่หยุดนะเดี๋ยวขอดูพรุ่งนี้เช้าอีกวันหนึ่ง เขมรก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าไทยและทางท่านประธานก็โทรไปบอกเขาคุยกับเขาก็บอกไทยขอขยายนะเพราะว่าไทยขอขยายปุ๊บเขมรก็เลยบอกว่าเช้ามืดกูก็ยิงเลยไง ข่าวพวกนี้แหละค่ะ เราไม่ทันเขา เราเดินตามหลังเขาตลอด ดิฉันเข้าใจว่าพอรู้ว่าเขาจะยิงเราจะไปยิงก่อนก็ไม่ได้ต้องรอให้มันยิงเข้าใจ แต่เราน่าจะประกอบว่ากูรู้นะมึงจะยิงมึงเตรียมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คือ อย่าให้ ภาพมันออกมาจาก TikTok หรือกลุ่มใน Facebook หรืออะไรยังไง ตัว หน่วยงานที่มีหน้าที่กระจายข่าวหอกระจายข่าว ของรัฐที่เชื่อถือได้ สมัยก่อนเรียกกรมประชาสัมพันธ์วิทยุกรมประชาสัมพันธ์คุณต้องกระจายข่าวอยู่ตลอดเวลาคุณต้องรายงานอยู่ตลอดเวลา ว่าตรวจพบการเตรียมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี้ฝั่งไทยเตรียมพร้อมแล้วเช่นกัน แต่เราไม่สามารถจะไปทำก่อนได้ เราช้ากว่าเขาเรื่องตรงนี้ค่ะดิฉันเข้าใจว่าเรายิงก่อนไม่ได้ แต่เราบอกข่าวก่อนเขาบ้างได้ไหม เราบอกข่าวก่อนเขาบ้างได้ไหม โดยเฉพาะข่าวร้ายๆไอ้ข่าวที่ว่าไทยเป็นฝ่ายขอ เลื่อนเวลาหยุดยิง กลายเป็นเราผิด เขมรยิงตอนเช้ามืดถูกต้องเพราะว่าอ้าวก็นัดกันหยุดยิงแล้วไทยเสือกบอกว่าไม่เอาขอขยายเขาก็เลยยิงต่อ กลายเป็นอย่างนั้นไปเข้าใจกลไกตรงนี้ไหมคะ การที่ไป UNSC เนี่ยคนไปฟ้องก่อนก็คือเขมร นั่นก็คือ มันยังไม่ทันจะยิงเรามันเตรียมการเรื่องเตรียมเรื่องฟ้องแล้วนะคะ ส่วนเราไปฟ้องตามเขาไปแก้ตามเขาเขาใส่ร้ายอะไรมาเราก็ไปนั่งแก้ตามเราก็ไปนั่งแก้ตาม ในคดีกกอกจะเห็นว่าโดยมากดิฉันจะเป็นคนที่คอยเอามาอธิบายแก้ตามเวลาเขา พูดนั่นนี่มาอันเนี้ยมันได้อยู่ แต่ในเวทีโลกเนี่ย เราจะตามตูดเข้าไปอีกเมื่อไหร่นะคะ เราต้องยิงตามเขาอันนี้เข้าใจ แต่เกมทางการทูตนะคะเกมทางการทหารเราถูกบังคับให้ต้องเป็นสุภาพบุรุษนะคะทั้งที่อาวุธอะไรของเราเหนือกว่าแต่เราต้องนิ่งเพราะเราถูก กติกาสากลบังคับว่าเอ้ยไทยมึงต้องรอนะเว้ยไม่ได้นะเว้ยมึงจะไปมวยวัด ไม่ได้ไทยมึงต้องรออันนี้เราเข้าใจค่ะเพราะเรารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่พระเอกไม่ไหวขึ้นมา ผู้ร้ายเละนะคะอันนี้เรารู้แต่ทีนี้เนี่ย ถ้า เราขอให้เราต้องเป็นพระเอกในด้านของการทหาร ทางการทูตนะคะ ทางการทูตทางรัฐบาลเรา ทำตัวเจ้าเล่ห์หน่อยได้ไหม ไวหน่อยได้ไหม มางึงงึงงงแถลงเมื่อเช้าชิบหายแถลงการทีกูไปฟังกูก็โอ้ปะตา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  เอาสรุปก่อนได้ไหมว่าคน ร่ายคือไปฟังนะคะร่ายมาตั้งยาวแล้วรอฟังตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะบอกว่า ไอเนี่ยไอองค์การอันนี้มัน เสือกระดาษ มันทำอะไรไม่ได้ มีมติยังไม่ได้เลยแต่อย่างน้อยเราก็ได้บอกให้ รู้แล้วนะ มันไม่เหมือนการไปฟ้องครูไปฟ้องครูครูมีสิทธิ์ลงโทษแต่นี่เขาไม่มีสิทธิ์ลงโทษใครอันนี้เหมือนกับการไปฟ้องศาลพระภูมิค่ะจุดธูปแล้วก็รอกรรมเวรอย่างเดียวอะไรแต่อย่างน้อยเราก็ได้ไปจุดธูปบอกแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ฝากนะคะคือหนึ่ง ทักษิณคุณไม่ต้องยุ่งประเทศไทยไม่ใช่ของคุณ เรื่องที่คุณทะเลาะกับฮุนเซนสองตระกูล ไปโกงไปหลอกไปอะไรกันมาเรื่องของพวกคุณค่ะแต่อย่าเอาประเทศไทยไปเป็นเดิมพันนะคะ อย่าอวดอำนาจว่าจะสั่งให้ทหารไทยจะใช้ทหารไทยไป ทำตัวเป็นอันธพาลสั่งสอนใครคุณไม่มีอำนาจอะไร ในทางตรงกันข้าม คุณน่าจะ ฟอกตัวเองให้ขาวสะอาดให้ได้ซะก่อนในกรณี ที่เกี่ยวกับเรื่องมลทินในตัวคุณนะคะล้างมลทินตัวเองก่อนไหม นะก่อนจะมาไปลงพื้นที่คุณไม่ได้เป็นอะไรในรัฐบาลคุณไม่ได้เป็นอะไรเลยแม้กระทั่งลูกสาวคุณตอนนี้ ก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วเพราะฉะนั้นหยุดค่ะ ลดตัวเองลงมาถ้าคุณบอกว่าคุณรักชาติจริงๆ หุบปากแล้วอยู่นิ่งๆ